แต่เดิมเราจะได้ยินว่า เอช อาร์ จะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องนี้เป็นเรื่องของผู้บริหาร ก็คิดไปตัดสินใจไปอยากได้อะไรก็บอกฉันนะครับแต่ผมว่าวันนี้ เอช อาร์ จะต้องทำความเข้าใจกับสิ่งเหล่านี้ว่า Perfect Storm ที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับฉันในฐานะที่ต้องดูแล พลทหารหรือดูแลคนในองค์กร
พี่ว่าเราต้องสร้างคำว่า relevance relevance กับคนของเราอย่างไร ให้เขารู้ว่า perfect storm กำลังจะมีผลกระทบกับเขาอย่างไร มันก็จะทำให้การขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลง หรือการผลักดัน หรือการตั้งความคาดหวังที่องค์กรต้องการจะมีกับเขาเนี่ย มันโดนใจ มันโดนตัว แล้วมันต้องทำ
อยากจะให้ทุกท่านนะคะช่วยขยายความนิยามคำว่า Perfect Storm นิดหนึ่งเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราใช้เป็นชื่องานด้วยนะคะให้ขยายความแล้วก็พูดถึงมุมมองเกี่ยวกับ Perfect Storm หรือว่าวิกฤตรอบด้านที่เกิดขึ้นในโลกการทำงานในทุกวันนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างค่ะเริ่มจากอาจารย์บีนะคะ
ก็ผมก็ยัดเริ่มก่อนแล้วกันนะครับก็ผมว่า Perfect Storm เนี่ยมันก็มี หลากหลายวิกฤตที่เราจ่อมาเจอเรานะครับขออนุญาตสไลด์หน้าต่อไปนิดนึงนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสงครามระหว่างประเทศนะครับรัสเซียยูเครนนะครับนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ปัญหาอสังหาในประเทศจีนนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ได้ข่าวว่าตอนนี้บอกว่าประเทศจีนมีนักท่องเที่ยวแบบไปหลายวีซ่าหลายประเทศนะแต่ว่าไม่มีประเทศไทยนะครับเราอาจจะไม่มีนักท่องเที่ยวจีนเข้ามามากนักใน สองถึงสาม เดือนข้างหน้านะครับสังคมผู้สูงอายุครับคิดว่า Impact กับการทำธุรกิจของพวกเราไหมครับ ตอนนี้ญี่ปุ่นเข้าสังคมผู้สูงอายุอย่างเต็มตัวแล้วไทยก็เตรียมเข้าหรือแทบจะเข้าแล้วด้วยซ้ำซะด้วยซ้ำนะครับแต่วิกฤตพลังงานนะครับภาวะโลกร้อนนะครับเราจะเห็นว่าแต่เดิมเนี่ยแต่ละองค์กรก็จะทำเรื่องของ เรื่องของแบบสิ่งแวดล้อมนะครับทำแบบว่า กิจกรรมต่างๆแต่ตอนนี้สิ่งที่บริษัทที่อยู่ในมหาชนนะครับก็โฟกัสเรื่องของ อี เอส จี นะครับ environmental social แล้วก็ good governance นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่มันจะเกิดขึ้นนะครับแล้วผมว่าแต่เดิมเราจะได้ยินว่า เอช อาร์ จะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องนี้เป็นเรื่องของผู้บริหารก็คิดไปตัดสินใจไปอยากได้อะไรก็บอกฉันนะครับแต่ผมว่าวันนี้ เอช อาร์ จะต้องทำความเข้าใจกับสิ่งเหล่านี้ว่า Perfect Storm ที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับฉันในฐานะที่ต้องดูแล พลทหารหรือดูแลคนในองค์กรนะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับ
ค่ะต่อกันที่พี่ชุนะคะว่ามีมุมมองยังไงเกี่ยวกับคำว่า Perfect Storm กับคนทำงานในยุคนี้ค่ะ
ขออนุญาต เริ่มต้นแล้วกันนะคะต้องต้องบอกว่าเราคุยกันเยอะมากเลยว่าจริงๆเราควรจะใช้หัวข้ออะไรสำหรับการเสวนาในวันนี้ และสุดท้ายเราก็มาตกลงปรงใจว่าคำว่า perfect storm น่าจะเป็นคำที่เหมาะสมที่สุดที่พวกเรากำลังเจอนะคะ พี่อยากให้ได้ดูภาพอันนึงที่พี่ชูเอามาเนอะลูกนี่เป็นภาพนะคะเป็นภาพของคำว่า perfect storm ในมุมของพี่นะคะจากที่อาจารย์บีได้พูดไปแล้วเนี่ยในบริบทที่มันเป็นมหภาคมากๆพี่เชื่อว่า perfect storm เนี่ยมันเป็นอะไรที่มันเข้ามากระทบกับตัวเราอย่างรุนแรงนะคะมีหลายๆคนเนี่ยปลอดภัยอยู่บนฝั่ง นะคะก็รอดไปแล้วมีหลายๆคนซึ่งกำลังเพิ่งออกจากฝั่งก็ไม่รู้ว่าจะได้พ้นฝั่งหรือเปล่าหรือมีหลายๆคนอยู่กลางทะเล ก็อาจจะต้องโต้คลื่นไปนะคะ แล้วมันก็เป็นคลื่นที่มาลูกแล้วลูกเล่า แล้วเราก็ไม่สามารถจะ predict มันได้ด้วยว่าพายุที่ว่าหรือคลื่นที่ว่าเนี่ยที่มันมาทั้งบนทั้งล่างเนี่ยมันจะเป็นลักษณะอย่างไร ดังนั้นพี่ชูคิดว่าโลกของเราปัจจุบันนี้ต้องพูดเลยว่าเราอยู่ใน environment หรือ circumstance of turbulence นะคะ มันมาทุกทิศทุกทางเลยค่ะ ดินน้ำลมไฟก็มาบ้างเป็นบางโอกาสนะคะ แต่ตอนนี้ฝุ่นมาแน่ๆค่ะนะคะวันเดี๋ยวคุยไปพูดไปแล้วไออย่าว่ากันนะคะ เพราะว่าไม่แน่ใจว่า พี เอ็ม สองจุดห้า มันเยอะขนาดไหนนะคะ แล้วช่วงนี้ชอบไปไอต่อหน้าลูกค้าไอไอบางทีเดี๋ยวเขานึกว่าเราเป็นเป็นโควิดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะจริงๆพี่ชูอยากให้คำจำกัดความของคำว่า perfect storm ที่กำลังจะเข้ามาสู่พวกเราเนี่ยคงต้องบอกว่ามันเป็นอะไรที่อาจจะคาดเดาได้และไม่ได้ หรือแม้ว่ามันจะคาดเดาได้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น แต่รูปแบบที่มันเข้ามามันก็จะเปลี่ยนแปลงไปนะคะ จากสิ่งที่เราเคยรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องแบบนี้ แล้วมันเกิดขึ้นมันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นใน format pattern เดิมก็ได้นะคะ เรื่องที่สองก็คือมันอาจจะเป็นเรื่องที่เราไม่รู้จักอะไรมาก่อนเลยก็ได้ อันนี้ก็เป็นเรื่องของ perfect storm ที่เข้ามาภายใต้สภาวะแวดล้อมที่น่าตกใจสำหรับพวกเรา และน่ากังวลสำหรับพวกเรา เพราะเราอาจจะตั้งรับไม่ทัน และเราอาจจะไม่สามารถที่จะตอบรับหรือตอบสนองหรือปรับตัวได้ทัน อันนี้ก็เป็นประเด็นที่พวกเราอาจจะต้องเริ่มมีสิ่งที่เรียกว่า agility กับ resilience ให้มากๆนะคะ เรื่องที่สามก็คือมันเป็นสถานการณ์ที่มันจะไม่หยุดยั้งค่ะ มันจะไม่หยุดยั้งค่ะ เราบอกว่าโควิดผ่านไปแล้วอ้าวโควิดผ่านไปวันก่อนนะคะ ถ้าใครได้ยินอาจารย์หมอท่านหนึ่งก็ออกมาบอกมันมาอีกโรคหนึ่งแล้ว เอาล่าสุดอาทิตย์ก่อนหน้านี้มาอีกแล้ว ไม่รู้ว่าตอนนี้ทางประเทศจีนซุกซ่อนอะไรเราอยู่อีกหรือเปล่าไม่รู้ เด็กๆมีอาการไม่สบายอยู่ในโรงพยาบาลเยอะอีกมากมาย ซึ่งตอนนี้เราก็พยายามจะ crack กันอยู่ว่าจริงๆแล้วที่เขาบอกว่าเป็นแค่หลอดลมอักเสบเนี่ยมันหลอดลมอักเสบจริงหรือเปล่า หรือมันเป็นหลอดลมอักเสบแล้วเดี๋ยวมันจะกลายเป็นแบบสถานการณ์ในอนาคตอีกหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะคะ ขณะเดียวกันมันก่อให้เกิด multiple impact คือมันก่อให้เกิดผลกระทบมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเชิงของการบริหารธุรกิจนะคะ สถานการณ์ปัจจุบันคุณจะเห็นว่าปีที่แล้วเราพูดกันถึงเรื่องแค่สงครามที่เดียวนะคะ ตอนนี้ดูเหมือนสงครามในประเทศสองยักษ์ใหญ่มันจะเงียบหายไป แต่มันกลายเป็นมีปัญหาอื่นๆที่เข้ามา มันมีปัญหาเรื่องของ เศรษฐกิจที่ recession recession นี่กระทบทั่วโลกเลยนะคะ หรือแม้กระทั่งประเทศเราเอง ซึ่งก็ต้องบอกว่าตั้งอกตั้งใจรอนะคะ ความหวังใหม่นะคะ ที่เข้ามาในมุมมองของ political ที่เปลี่ยนแปลงไป มาถึงตอนนี้ก็ต้องเราเองก็ต้องตอบตัวเองเนาะว่าจริงๆแล้วเรายังไม่เห็นเลยถึงการกระเตื้องขึ้นมากเท่าไหร่นัก เพราะกำลังซื้อมันไม่มี ซึ่งไม่ใช่เป็น ผลกระทบเฉพาะประเทศเราประเทศเดียวนะคะ ประเทศอื่นๆก็มีมากมาย supply chain center ต่างๆ มันก็มีปัญหาของมันนะคะ แหล่งผลิตวัตถุดิบต่างๆ ที่เกิดขึ้นในโลกใบนี้ก็เปลี่ยนแปลงไป เพราะฉะนั้นมันเกิด multiple impact ที่เกิดขึ้นมากมายในโลกใบนี้นะคะ อยากให้ดูค่ะ อาจารย์บีได้พูดไปแล้วนะคะ ในเบื้องต้นว่ามีมีปัญหาอะไรบ้าง พี่ชูเองก็ไปนั่งคิดไตร่ตรองว่า เอ๊ะ แล้วมันมีผลกระทบอะไรที่เราจะต้อง handle บ้าง อยากขอสไลด์ถัดไปนิดนึงนะคะ ในมุมของ Perfect Storm ที่พี่ชูมองเนี่ย อัน อันแรกเลยก็คือเรื่องของ unpredictable political นะคะที่เกิดขึ้นในแต่ละประเทศรวมถึงประเทศเราด้วย บอกไม่ได้นะคะว่าความมั่นคงหรือความ stable มันจะเกิดอีกนานแค่ไหนสำคัญที่สุดคือเราอยู่ในวันนี้ให้ดีที่สุด แล้วเราทำวันนี้ให้พร้อมสำหรับวันพรุ่งนี้ให้ดีที่สุด เรื่องที่สองค่ะ แล้วก็จะเป็นเรื่องที่เราจะต้องพูดกันหนักหนาสากรรจ์มากนะคะ ในปีหน้าก็คือเรื่องของ environmental crisis ซึ่งมันจะได้มา impact กับสิ่งที่เราเรียกว่า อี เอส จี สำหรับพวกเรานะคะ เอช อาร์ ทั้งหลายก็คงอาจจะต้องเริ่มรู้แล้วแหละว่าเอ่อ agenda เรื่อง อี เอส จี มันจะเข้ามาในบริบทของการทำงานของพวกเราอย่างไรนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยอยากพูดเรื่อง อี เอส จี เป็นการเฉพาะเลย เพราะว่าจริงๆแล้วพูดกันเรื่องนี้เยอะมาก แต่จริงๆแล้วมันถอดรหัสเรื่องของ อี เอส จี มาสู่ชีวิตของพวกเราอย่างไร ให้เป็นมุมของเรื่องของการขยายธุรกิจนะคะ ขณะเดียวกันค่ะ ปัญหาที่กระทบพวกเราโดยตรงในฐานะของการเป็น เอช อาร์ ก็คือเรื่องของ workforce reformation นะคะ ตอนนี้เนี่ยเราไม่ได้พูดถึงเรื่องแค่ upskill reskill แล้วนะคะ เราต้องมาพูดกันถึงว่าการที่เราจะ revisit คนของเราจริงๆเลยว่าเราจะบริหารจัดการคนที่เรามีอยู่ ให้สามารถที่จะทำงานให้เราไปสู่อนาคตได้อย่างไร เพราะอะไรคะ เพราะเราหาคนข้างนอกไม่ได้แล้วใช่ไหมคะ หาได้ไหมคะ หามาไม่ตรงปก หามาไม่ตรงปกค่ะ ตอนสัมภาษณ์ดูดีดี เข้ามาแล้วทำไมเหมือนไม่ใช่คนที่เราสัมภาษณ์มาก็ไม่รู้ ถูกไหมคะ
เขาแปลงร่างครับพี่ชูเขาแปลงร่าง
เขาแปลงร่างใช่ไหมคะอ่า workforce ก็เปลี่ยนแปลงไป ขณะเดียวกันความอยากเข้ามาของคนในองค์กรเข้ามาสู่องค์กรของคนก็เปลี่ยนแปลงไป workforce เปลี่ยนแปลง ขณะเดียวกัน workforce ในอนาคตของเราอาจจะไม่ใช่คนก็ได้ เอ ไอ เริ่มเข้ามาทำยังไงในการที่จะเราให้ทำให้ทำงานกับ เอ ไอ ใช้ เอ ไอ เป็น assistant ของเรา อันนี้คือ workforce reformation ที่เกิดขึ้น capability จะ shrink คุณทราบไหมว่าตอนนี้เด็กไม่เข้าโรงเรียนอ่าสถาบันการศึกษาตอนนี้เริ่มปวดหัวนะคะไม่ได้มีปัญหาเฉพาะพวกสถาบันเอกชนนะคะครูบาอาจารย์เริ่มมีความเสียวว่าจะไม่มีอาชีพทำแล้วค่ะเพราะว่าตอนนี้เด็กไม่ค่อยเข้าเรียน น้องๆมีทางเลือกในการเข้าเรียนในรูปแบบที่ไม่เหมือนเดิมนะคะเขามีทางเลือกมี choice เพราะฉะนั้นคุณจะเริ่มเห็นว่าสถาบันการศึกษาหลายๆที่เนี่ยต้องเริ่มมี agility ในการ design curriculum น้องเรียนแบบ buffet program เนาะจะมาเรียนแบบ specialty เหมือนพวกเราสมัยก่อนเริ่มไม่ได้แล้ว เพราะว่าทุกคนมี individualism มากขึ้นนะคะ แต่เขาบอกว่าด้วยสาเหตุที่เป็นแบบนี้เราจะเจอปัญหา capability shrink คือความรู้ความสามารถมันลดลง คนงานเข้าสู่ตลาดน้อยลงนะคะ ในขณะที่เราเริ่มมี shortage of labor ที่เกิดขึ้นนะคะ นอกจากนี้แล้วก็น่าจะเป็นหลาย ๆ มิติที่พวกเราเห็นอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ industry disrupt นะคะ เรื่องของการแข่งขัน ซึ่งเรื่องของการแข่งขันเนี่ยไม่ใช่แค่การแข่งขันทางด้านการค้า แต่พี่ชูคิดว่าพวกเรากำลังก้าวเข้าสู่ยุคแห่งการทำสงคราม ซื้อขายคน ซื้อขายบุคลากรมืออาชีพที่เข้ามา ตอนนี้นี่ต้องเรียกแบบว่าจะจ่ายตังค์เวลา offer น้องนี่น้ำตาจะเล็ดไหมคะ เนาะน้ำตาจะเล็ดเลยนะมันช่างกล้าเรียก เราก็ต้องกล้าจ่ายใช่ไหม เพราะไม่งั้นไอ้บริษัทข้างๆมันก็กล้าจ่ายเนาะเพราะฉะนั้น price war มันเริ่มเข้ามา เพราะฉะนั้นในมุมหนึ่งของพวกเราเองเนี่ย เอช อาร์ เราอาจจะต้องเริ่มคิดแล้วค่ะว่า pricing strategy ของเราจะเป็นอย่างไร ขณะเดียวกัน competitive force ที่เราจะใช้ในการที่เราจะสู้กับคนข้างนอกหรือว่า อี วี พี ของเราเนี่ยระวังในรูปแบบไหนให้มากขึ้นนะคะ และสุดท้ายคือ technology disruption ที่เข้ามานะคะ เอ ไอ มาแน่นอนค่ะ พวกเรานะคะ เริ่มคิดได้แล้วค่ะว่าคุณจะใช้ เอ ไอ ในการบริหารจัดการชีวิตของพวกเราให้ดีขึ้นอย่างไรค่ะ ฝากไว้ในรอบแรกค่ะ
ค่ะ ขอบคุณพี่ชุนะคะ ต่อกันที่คุณแนทเลยค่ะว่ามีมุมมองกับคำว่า Perfect Storm ต่อการทำงานในยุคนี้ยังไงคะ
โดยส่วนตัวนะคะ ขอใกล้ตัวนิดนึงนะคะ เพราะว่าอาจารย์บีพูดถึง macro แล้วก็ คุณชุได้พูดถึงรายละเอียดว่า Impact เป็นยังไงโน่นนี่นั่นขอพูดในลักษณะของการที่เราอยู่ใน Perfect Storm ก่อนจะพูดถึง Perfect Storm เอาแบบ Raining ธรรมดาก่อนนะคะ อันดับแรกเลยก็คือว่าทุกคนนั่งอยู่ในความหายนะสมบูรณ์แบบ หายนะสมบูรณ์แบบคืออะไร ไม่ว่าจะมีคูปไม่ว่าจะมีประท้วงตรงโน้น ไม่ว่าจะมีโรคภัยไข้เจ็บใดๆก็ตาม มันคืออะไรคะ กระทบก่อนละ ไม่ต้องไกล เอาตัวเราในฐานะที่เป็น เอช อาร์ ในฐานะที่เป็นผู้นำ ในฐานะที่เป็น Manager เอาตัวเองให้รอดก่อนว่า ฉันจะทำยังไงดีกับ Storm ที่ฉันเจอ เพราะความคาดหวังอยู่เหมือนเดิม สิ่งรอบด้านเปลี่ยนหมดเลย ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ผลกระทบที่อาจารย์บีพูด คุณชูพูด Impact มันเยอะมาก ก่อนอื่นเลย เราตีโจทย์ให้แตกก่อนว่า สิ่งที่เรายืนอยู่ณตอนนี้จุดนี้มีผลกระทบอะไรบ้าง ความคาดหวังอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นคำว่าหายนะแบบสมบูรณ์แบบ <laughs> ไม่อยากมีใครเจอ หายนะอันดับแรกเลยคือเราเตรียมความพร้อมของคนของเราสำหรับการเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเป็นระดับโลกระดับ
ภูมิภาคระดับประเทศ
ภูมิภาคระดับระดับประเทศต่างๆ ขอบคุณค่ะ เพราะฉะนั้นตัวเราเองก่อน ตัวเราเองในฐานะที่เป็น เอช อาร์ ตัวเราเองในฐานะที่เป็น Manager และ Leader หายนะอันนั้นเราแก้และเราวางแผนพร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมอะไรก็มาได้เลย แต่ถ้าไม่พร้อมล่ะคะ เราจะถูกผลักดันโดยข้างบน Board Member เราจะถูกขับเคลื่อนและผลักดันด้วยคนที่เป็นคนที่เป็น peer เรา ทำสิแบบนั้นสิแบบโน้นสิ ลูกน้องก็มองขึ้นมา เพราะว่าอะไร มาทุก direction คำว่า perfect storm ในฐานะที่เป็น เอช อาร์ Manager ในองค์กร หันกลับมามองตัวเรา อย่าปล่อยให้มันเกิดขึ้น เพราะมันเป็นหายนะที่สมบูรณ์แบบทันที ถ้าเราอนุญาตให้มันเกิดขึ้น ดังนั้นสำคัญมากที่สุดก็คือว่า context และ impact context ที่จะต้อง deliver และ support ข้างๆ และ manage ข้างล่าง ตัวเราเองเป็นศูนย์รวมของ Perfect Storm ไหม หรือตัวเราเองเตรียมพร้อมสำหรับ Perfect Storm ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ถ้าเราเตรียมพร้อมที่ตัวเราก่อน manage up ให้ได้ ว่าผู้บริหารผู้จัดการหรือ leader ของเราคาดหวังอะไร เราอะไรไหม เรามีการเตรียมพร้อมไหม Perfect Storm อันที่สอง peer ของเรา Sales Manager การตลาดคนนู้นคนนี้ต้องการแบบนั้นแบบนี้ Product ไม่ดี เอช อาร์ หาคนเข้ามาไม่ได้ พัฒนา Talent ไม่ถูกจุด เราอะไรไหม ถ้าเราอะไร Perfect Storm อันนั้น cross ไป ถัดมาคนที่อยู่ข้างล่าง เราเอามือไปวางแปะทุกที่ทุกอย่างไหม หรือเราเตรียมพร้อมที่จะถอยหลังและพัฒนาคนที่อยู่ข้างหน้าเรา ข้างบนเราข้างๆเรา และอนาคตเรามากแค่ไหน ถ้าสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นอยู่แล้ว Perfect Storm โควิดนะคะ คุณชูกับอาจารย์บีพูดถึงโควิด บอกได้เลยใครเคยคิดว่าอยู่บ้านดู Netflix เป็นเดือนๆแล้วมันจะน่าเบื่อขนาดนี้ทั้งๆที่ก่อนหน้านั้น อยากจะพักร้อนนานๆ ถ้าเราผ่านตรงนั้นมาได้ นั่นคือใกล้ตัวเรามากที่สุด ดังนั้นคำว่า perfect storm ใน
ค่ะ
ครับ
context ของพี่ก็คือว่าเราคือจุดศูนย์รวม หรือเราจะเป็นจุดศูนย์รวมที่ผลักมันออกไปประมาณนั้นค่ะ
ค่ะ
ขออนุญาตเสริมนิดเดียวนะครับสั้นๆนะครับตะกี้ที่ฟัง พี่ทั้งสองท่านนะครับ ผมว่าอยากจะฝากถึงพี่ๆ เอช อาร์ แล้วก็ผู้บริหารในห้องนี้ครับ จุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงคือ awareness ครับเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของเรา เราจะใส่ใจแล้วก็ดูแล้วก็พร้อมเปลี่ยนแต่ถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องของฉันนะครับผมว่าต่อให้ perfect storm มันมาชนหน้าบ้านเราเราก็คงจะไม่ได้สนใจนะครับนะผมว่าอันนี้อันที่หนึ่งอันที่สองครับสิ่งที่อยากจะฝากไว้ก็คือว่าตะกี้เห็นรูปสไลด์ของพี่ชูที่เป็นรูปคลื่นคลื่นมันจะแรงแค่ไหนเนี่ยหลายคนจะกลัวเวลาที่มันมีคลื่นแรงแต่อย่าอย่าลืมนะครับว่าถ้าสมมุติเรามีทักษะการ มีมีโต้คลื่นที่เก่ง การมีคลื่นยิ่งแรงทำให้เราถึงฝั่งได้เร็วขึ้นนึกภาพออกใช่ไหมครับถ้าเราบอกโอ๊ยคลื่นมันแย่จังขอเป็นแบบเดิมได้ไหมทำไมแต่เดิมยังทำแบบเดิมได้ทำไมมีต้องเปลี่ยนอีกแล้วเปลี่ยนอีกแล้วเปลี่ยนตลอดนะครับเมื่อไหร่ที่เราเรียนรู้ทักษะการโต้คลื่น คลื่นแรงเกิดอะไรขึ้นครับคู่แข่งที่ปรับตัวไม่ทันก็หายจากเราไป ใช่ไหมครับฉะนั้นวันนี้ผมว่าเราเปลี่ยนในสิ่งที่เราควบคุมได้เราเปลี่ยนคลื่นไม่ได้แต่เรา up skill re skill ทักษะการโต้คลื่นของตัวเราและคนในองค์กรเราก็ทำให้เราถึงฝันหรือถึงเป้าหมายที่ผู้บริหารวางไว้ได้เร็วยิ่งขึ้นครับฝากไว้ประมาณ
ขออนุญาตเติมอาจารย์บีนะคะอาจารย์บีจะพูดถึงคำว่า
ได้ค่ะ
awareness อันนี้เกิดขึ้นจากตัวเราเนาะ พี่มองว่าเราในฐานะหลาย ๆ ท่านซึ่งนั่งอยู่ในนี้เป็นผู้บริหารระดับสูง แล้วก็เป็นทาง เอช อาร์ ด้วย
ครับ
คำหนึ่งที่ต่อยอดนอกเหนือจากคำว่า awareness ที่ตัวเราแล้ว พี่ว่าเราต้องสร้างคำว่า relevance relevance กับคนของเราอย่างไร ให้เขารู้ว่า perfect storm กำลังจะมีผลกระทบกับเขาอย่างไร มันก็จะทำให้การขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลง หรือการผลักดัน หรือการตั้งความคาดหวังที่องค์กรต้องการจะมีกับเขาเนี่ยมันมันโดนใจมันโดนตัว แล้วมันต้องทำเพราะว่าถ้ามันเป็นเรื่องของเราไม่ใช่เรื่องของเขา
ครับ
หรือเป็นเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเรา มันจะไม่เกิดจอยกันในการทำเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นอีกอันที่อยากจะเสริมจากอาจารย์บี
ครับ
งั้นขออีกนิดนึงนะคะ
ค่ะ
คลื่นมาอยู่บนเรือ และก็ storm มาหมดแล้ว เราเพิ่งจะเริ่มฝึกว่ายน้ำทันไหมคะ ขอพูดแค่นี้นะคะ
อืม ครับ
ค่ะโอเคค่ะ โดยสรุปนะคะ Perfect Storm เนี่ยก็น่าจะเป็นหายนะที่ทั้งรุนแรงรอบด้านแล้วก็คาดการณ์ไม่ได้นะคะ นี่คือสิ่งที่พี่ๆ เอช อาร์ ทุกท่านจะต้องเจอในช่วงหลังจากนี้นะคะ